เน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอสดีเพื่อนๆชาว CookieRun Ovenbreak กันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็มาพบกับการรีวิวคุกกี้ Legendary ตัวใหม่ล่าสุดประจำเกม CookieRun Ovenbreak กับคุกกี้เจ้าแห่งทะเลลึกนะผมอ่ะเราไปดูใน banner ได้เนาะก็คุกกี้เจ้าแห่งทะเลลึกนะผมมาพร้อมกับ candy วิเศษ สัตว์เลี้ยงระดับ epic แล้วก็ skin ระดับ super epic นะผมแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะผมแต่เดี๋ยวเราไปดูที่ skill และความสามารถของคุกกี้เจ้าแห่งทะเลลึกกันก่อนเนาะว่าน้องเนี่ยมีความสามารถในการทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเค เราตัดกันมาที่หน้าความสามารถของคุกกี้เจ้าแห่งทะเลลึกกันนะผมก็เจ้าแห่งทะเลลึกเนี่ยความสามารถมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2 phase เนาะโดยความสามารถเนี่ยมันจะมีเป็นหลอดเล็กกับหลอดใหญ่นะผมเมื่อหลอดเล็กเต็มโดยหลอดเล็กเนี่ยจะชาร์จทุก 7.6 วิเนาะมันจะทำการยิงสร้างอาณาเขตแห่งความมืดนะผมอาณาเขตแห่งความมืดนี้ทำอะไรได้บ้าง มันจะทำการดูดเยลลี่ แล้วก็ทำลายสิ่งกีดขวางในระยะนะผมรวมถึงผลิตเยลลี่ผลึกทะเลลึก โดยเยลลี่ผลึกทะเลลึกเนี่ยอยู่ที่เลเวล15เนี่ยจะอยู่ที่ 105,000 คะแนนเนาะ โดยผลึกทะเลลึกเนี่ยมันจะผลิตทั้งหมดออกมา 5 ชิ้นนะครับ และเมื่อเก็บผลึกทะเลลึกครบ 20 ชิ้น ก็คือยิงความสามารถเล็กครบทุก 4 ครั้งนะมันจะทำการพุ่งไปด้วยพลังงานแห่งความมืดเนาะ โดยระหว่างที่พุ่งไปด้วยพลังงานแห่งความมืดเนี่ย มันจะทำการ เกินกินสิ่งกีดขวางนะแล้วก็มีเยลลี่ผลึกทะเลลายทางโผล่ออกมาเรื่อยๆเนาะ พอถึงจุดสุดท้ายเนี่ยมันจะทำการยิงพลังงานแห่งความมืดนะโดยจะยิงออกมาทั้งหมด2 phase เนาะ phase แรกเนี่ยจะยิง 1 ล้าน แล้วพอยิงครั้งสุดท้ายเนี่ยจะยิงปิดอีก 2 ล้านคะแนนอ่ะ อันนี้ก็คือความสามารถของมันเนาะ ถ้าให้พูดเนาะ มันก็เหมือนกับเอาความสามารถของนางฟ้าทะเล ต้นไม้พันปี ภูตอัคคี เอามารวมร่างกันตุ้มออกมาเป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็แม่มดแห่งความมืดด้วยนะ เพราะว่าความสามารถเกรดเล็กก็คล้ายๆกันที่เป็นสร้างเป็นอาณาเขตมืดแล้วก็ดูดเยลลี่ แล้วก็ทำลายสิ่งกีดขวางในระยะ ก็คือเป็นการเอาความสามารถของ Legendary ตัวเก่ามา mix ปูวีปูยำขยำขยำกันออกมาเป็นตัวนี้เนาะโอเค ทีนี้เรามาดูกันที่ candy พิเศษของคุกกี้เจ้าแห่งทะเลลึกเนาะก็เป็น Legendary ตัวแรกเลยที่เข้ามาพร้อมกับ candy วิเศษเนาะ ก็ความสามารถ candy เนาะอย่างที่รู้กันว่ามันจะมีความสามารถในการยิงเลเซอร์ถูกไหมซึ่งใน phase ยิงเลเซอร์เนี่ยมันจะมีการยิงเลเซอร์แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งบวกมาอีก 5 ล้านนะผมและในการสิ้นสุดความสามารถพลังงานแห่งความมืดเนี่ยมันจะยิงเพิ่มออก8ล้านจากปกติเป็น 2 ล้านถูกไหมมันก็จะบวกอีก 8 ล้านก็จะเป็น 10 ล้านนะผมเท่ากับว่า candy เนี่ยมีผลต่อ skill ใช้งานใหญ่เนี่ย1ครั้งเนี่ยอยู่ที่ 13 ล้านคะแนนในความต่างของแต้มนะผมซึ่งเจ้าแห่งทะเลลึกเนี่ยผมไปนับมาละ ในการเล่นชิงถ้วยปกติเนี่ยมันจะใช้ skill ได้ทั้งหมด 5 ครั้ง ก็เท่ากับว่าถ้าไม่ตี candy เลยแต้มจะหายไป 65 ล้านนะผม แล้วก็เรื่องความต่าง candy เนี่ยผมอัดวิดีโอไว้แล้ว เดี๋ยวผมค่อยมานั่งใส่ insert หรือเอาไปลงที่ให้อีกทีทีหลังละกันว่าแต่ละเวลเนี่ยมีความต่างกันแค่ไหนนะผมแต่โดยรวมก็คือถ้าไม่ตี candy แต้มหายเยอะมาก ดังนั้นถ้าใครถามว่าไม่ตี candy เล่นได้ไหม เล่นไม่ได้นะ ถ้าไม่ตี candy แต้มกากมาก <laughs> พูดคำนี้เลยนะ แต้มกากมาก แต้มพอๆกับพวกลำไยพวกอะไรอย่างนี้เลยนะ เผลอๆน้อยกว่าด้วยซ้ำนะก็สัตว์เลี้ยงนะผมปลาก้างปลาถูกไหมปลาก้างปลานะผมโดยมันจะมีความสามารถ 2 ส่วนเนาะส่วนแรกก็คือ slow drain 13% slow drain 13% อ่ะอันนี้เรารู้พิสงกันอยู่แล้ว ก็จะเท่ากับสัตว์เลี้ยง popping นะผมแล้วก็จะมีความสามารถในการให้แต้มอีกหนึ่งอย่างก็คือทุกๆ 18.1 วิมันจะทำการยิง missile ระเบิดปลาวิญญาณนะผมก็คือเจ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะทำการบินไปข้างหน้า แล้วก็ทำการอ้าปากพร้อมกับพ่น missile ปลาระเบิดออกไปนะผมซึ่งระเบิดปลาเนี่ยมันก็จะทำการบินออกไปแล้วก็ระเบิดสิ่งกีดขวางในระยะด้านหน้าพร้อมกับเด้งแต้มนะผมที่เลเวล15เนี่ยจะให้แต้มอยู่ที่ 600,000 คะแนน ซึ่ง missile เนี่ยมันยิงออกมาทั้งหมด 5 ลูก เท่ากับว่าเราจะได้แต้มจากสัตว์เลี้ยงในการแสดง skill 1ครั้งอยู่ที่ 3 ล้านคะแนนเนาะใน patch นี้เนี่ยมีการ buff สมบัติหอย ไข่มุกประกายแสงมาด้วยนะผมแต่ว่าตัว Legendary เจ้าทะเลท้องทะเลเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่มี combo bonus กับสมบัติอะไรใดๆเนาะก็คงต้องรอในอนาคตที่เขาอาจจะเอาสมบัติ Legendary มาขายนะผมแต่แค่นี้ก็เดือดแล้วนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เข้ามาพร้อม candy เลยไง <laughs> ก็ถือว่าหนักอยู่นะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันใน gameplay จริงกันเลยดีกว่าว่าน้องเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ทำแต้มได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเค เราเข้ามาสู่ใน gameplay จริงกันดีกว่านะผมอ่ะก็ skill ใหญ่ครั้งแรกเนาะเมื่อใช้ skill ใหญ่เนาะมันก็จะทำการพุ่งไปแบบนี้เนาะซึ่งระหว่างพุ่งเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นออร่าความมืดถูกไหมออร่าความมืดเนี่ยมันก็จะทำการกลืนกินสิ่งกีดขวาง แล้วก็กลืนกินเยลลี่เนาะรวมถึงมันจะมีเหมือนเป็นเยลลี่ผลึกทะเลลึกเป็นเหมือนเป็นฟองน้ำออกมานะผมระหว่างพุ่งเนาะแล้วก็พอใช้ความสามารถบินไปสักพักเสร็จเนี่ยมันก็จะทำการชาร์จแล้วก็ยิงเลเซอร์อย่างที่เห็นนะครับซึ่งเลเซอร์เนี่ยมันจะให้แต้มบวกตาม candy ที่เราตีด้วยนะ ถ้าตี candy เนี่ยมันจะมีเลเซอร์ครั้งที่ 2 แล้วก็ในการยิงเลเซอร์ แต้มครั้งที่3เนี่ยก็จะบวกแต้มขึ้นมาอีกนะผมอันนี้ก็คือ candy เนาะอ่ะโอเคเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูภาพชัดๆกันอีกทีนะผมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเป็นผลึกทะเลออกมานะผมแล้วก็พอชาร์จมันยิงเลเซอร์อ่ะรอบที่ 1 1 ล้าน รอบที่ 2 5 ล้าน อันนี้ candy นะผมแล้วก็รอบที่ 3 ที่ยิงเป็น 10 ล้านเนี่ยอันนี้เป็นความสามารถ candy บวกกับตัวมันเองก็คือ candy 8 ล้าน แล้วก็ตัวมันเอง 2 ล้านนะผมส่วนความสามารถเล็กนะผมมันก็จะทำการยิงเหมือนเป็นเลเซอร์เนาะเลเซอร์เนี่ยมันก็จะทำการสร้างวงอาณาเขตในระยะของมันนะผมอาณาเขตเนี้ยมันจะทำลายสิ่งขวางที่ไปโดนในระยะ แล้วก็ทำการกินเยลลี่ให้เราด้วย แล้วอย่างที่บอกจะคล้ายๆกับความสามารถของแม่มดแห่งความมืดที่เวลาเกจเล็กเต็มมันจะเรียกวงเวทเล็กออกมาถูกไหมไอ้นี่มันก็จะทำการกลืนเยลลี่แล้วก็ ผลิตเยลลี่ให้ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะผมก็คือกลืนเยลลี่ทำลายสิ่งขวางแล้วก็ผลิตเยลลี่ให้ ซึ่งในการชาร์จเกจใหญ่เนี่ย mechanic การชาร์จเกจใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเกจเล็กอย่างที่บอกนะครับก็คือใช้เกจเล็กทุกๆ 4 ครั้ง มันก็จะทำการใช้ skill ได้อ่ะอันนี้ก็คือความสามารถของตัวมันเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวอธิบายเรื่องสัตว์เลี้ยงรอไว้เลยละกัน ก็เห็นน่าจะเห็นไปแล้วแหละ ก็คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยทุกๆ 18.1 วินะผมมันจะทำการบินไปข้างหน้า แล้วก็ทำการปล่อยระเบิดปลาวิญญาณนะผมระเบิดปลาวิญญาณมันจะคล้ายๆ missile อย่างที่บอกเนาะแล้วก็บินไปข้างหน้านะผมพร้อมกับทำลายสิ่งกีดขวางในระยะระเบิดออก แล้วก็ได้แต้มนะผมแต้มเนี่ยจะอยู่ที่ 600,000 ซึ่งมันจะยิงออกไปทั้งหมด 5 ลูกนะผม5ลูก 600,000 5 ลูกก็ 3 ล้านเนาะอ่ะอย่างที่บอกไป โอเค ความสามารถมันก็จะประมาณนี้นะผมก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือให้ slow down 13% 13%เนี่ยให้เท่ากับสัตว์เลี้ยงป๊อปปิ้งนะผมสัตว์เลี้ยงป๊อปปิ้งให้ 13%ส่วนสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเนี่ยถ้าเทียบกันในเรื่องความอึดก็จะอึดน้อยกว่านิดนึงนะผมสัตว์เลี้ยงอย่างสเลดหรือลมเนี่ยให้ 15 ถูกไหมแล้วก็สัตว์เลี้ยงกวางให้ 14.5 นะผมอ่ะถ้าเทียบความอึดเนี่ยแน่นอนว่าความอึดก็จะน้อยกว่าพวกสัตว์เลี้ยงพวกนั้นนะผมดังนั้นผลัด2เนี่ยถ้าใครจำเซตป๊อปปิ้งได้อ่ะถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมเล่นป๊อปปิ้งในการยื้อผลัด2ก็จะคล้ายๆกันก็คือรอเลือดปิ่มหลอดแล้วก็โดดยื้อใช้ skill นะผมเซตนี้ก็จะคล้ายๆกันเนาะดังนั้นถ้าใครไม่ชอบสายยื้อเนี่ยอาจจะไม่ชอบเซตนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันจำเป็นต้องยื้อ skill ในผลัด2นะผมแต่ถามว่าผลัดแรกเนี่ยมีปัญหาไหมผลัดแรกเนี่ยเซตนี้ไม่มีปัญหาเลยนะผมเล่นง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะเซตนี้คือมันแค่รอยิงเกจเล็กเต็มบินคือจบนะผม ตอนใช้ skill มันก็สบายเนาะแต่ว่าตอนใช้ skill เนี่ยอ๋อผมลืมพูดเรื่อง mechanic การใช้ skill ใหญ่ไปอีกทีหนึ่งนะผมก็คือในระหว่างที่มันยิงเลเซอร์อยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถควบคุมได้นะมันจะบังคับยิงเลเซอร์ตรงกลางจอเสมอนะผมต่อให้กดบินกดสไลด์มันก็จะอยู่กลางจอเสมอเวลาปล่อยสมมติว่าผมปล่อยให้มันบินอยู่ล่างจอถูกไหมแล้วมันกำลังจะเข้า phase ยิงเลเซอร์ คุกกี้อ่ะมันก็จะบินมาตรงกลางจออัตโนมัติของมันเลยนะผมอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ mechanic ของตัวคุกกี้เนาะซึ่งมันทำให้การยื้อของตัวเนี้ยระยะการยื้อมันอาจจะยื้อไม่ได้ไกลมากเมื่อเทียบกับดอกบัวที่สามารถบินขึ้นสุดจอได้ตอนใช้ skill เสร็จอะไรเงี้ยหรือตัวอื่นๆนางฟ้าทะเลอะไรเงี้ยอ่ะมันไม่สามารถบินได้แบบตัวพวกนั้นตอนใช้ skill สุดท้ายนะ ก็เพราะว่ามันบินล็อกกลางจอไงอ่ะก็เป็นจะพูดว่าเป็นข้อเสียก็ได้มั้ง <laughs> เพราะว่ามันทำให้ระยะล็อกแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีในตัวเหมือนกันนะเพราะว่ามันทำให้ระยะของตัวเจ้าแห่งทะเลลึกเนี่ยมันล็อกระยะประมาณนี้อยู่เสมอก็คือต่อให้โดดดีแค่ไหนก็ได้ไม่เกินไกลไปกว่านี้หรอกอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะโอเคก็อย่างที่บอกนะผมมันฝรั่งตอนท้ายเนี่ยเราจำเป็นจะต้องโดดยื้อเพื่อใช้ skill เนาะก็รอดูเลือดนะผมคล้ายๆกับเซตป๊อปปิ้งอย่างที่บอกก็คือรอดูเลือดพอปิ่มหลอดปุ๊บก็กระโดดนะผมเนี่ยมันก็จะใช้ skill สุดท้ายทันเนาะอ่ะโอเค skill สุดท้ายปิดไปนะผมก็ skill สุดท้ายเนี่ยถ้าเก็บมันจูได้เนี่ยผมว่าน่าจะได้สัก793บวกอยู่นะผมอ่ะก็ถือว่าแต้มเยอะมากเลยนะ เรามาต่อกันที่เมืองแห่งผู้วิเศษกันนะครับก็ลืมพูดเรื่องเซตสมบัติที่ใช้กับเจ้าตัวน้อง เจ้าแห่งทะเลลึกเนาะก็สมบัติเนี่ยจริงๆใช้เป็นสมบัติเซตแบบไหนก็ได้นะแต่ว่าเซตที่จะมาเล่นวันนี้จะเป็นเซตแบบสาย speed ล้วนเลยก็คือเป็นมันจูนกหุ่นไล่กาแล้วก็กองสายฟ้าเนาะเรียกได้ว่าสมบัติ3ชิ้นนี้คือถือว่าเป็นสมบัติที่เป็นคลาสสิกสำหรับเซตสาย speed นะ meta ปัจจุบันเลยนะ ถ้าคุกกี้ตัวไหนเป็นสาย speed เนี่ยสมบัติ3ชิ้นนี้ถือว่ามาแรงมากนะ จริงๆเจ้าแห่งทะเลลึกเนี่ยมันไม่ได้ล็อกนะว่าจะต้องเป็น3ชิ้นนี้จะเล่นเป็นสมบัติ legendary สมบัติทำแต้มปกติก็ได้นะผมแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่เรารู้กันว่ามัน skill มันพุ่งไงมันพุ่งมันทำให้มันเติมเกจความสามารถสมบัติของพวกสมบัติสายเนี่ยมันทำงานได้ถี่มากขึ้นแต้มมันก็เลยอาจจะดีกว่าสมบัติเซตอื่นนะก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงใช้สมบัติเซตนี้เนาะ โอเคก็อย่างที่บอกเจ้าแห่งทะเลลึกเนี่ยเซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่ทำแต้มได้ดีที่สุดนะผมในทุกด่านเลยนะที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเซตนี้เซตที่ใช้ผัด2มันฝรั่งนะถามว่ามีผัด2ตัวอื่นเล่นได้ไหม มีนะผมอย่าง lobster ที่ buff มาอ่ะก็ใช้งานได้ หรือพวกตัวที่เป็นใกล้เคียงกันอย่างกีวีอ่ะกีวีก็สามารถใช้งานได้นะเป็นผัด2ให้กับเซตของเจ้าแห่งทะเลลึกนะผมแต่ว่า แต้มก็จะไม่สู้มันฝรั่งเนาะมันฝรั่งตอนนี้ก็ยังเป็นผัด2ที่ดีที่สุดนะผม ดังนั้นถ้าใครจะปั้นผัด2มาเล่นกับหลายๆเซตเนี่ยผมว่ามันฝรั่งก็ยังเป็นตัวที่คุ้มค่านะเพราะว่าเล่นได้กับทุกเซตนะตอนนี้ใน meta ปัจจุบันเลยนะผมเซตกระเบนชายมัสแคทนางฟ้าทะเลดอกบัวเซตตัวใหม่อ่ะมันสามารถเล่นเป็นผัด2ให้กับเซต meta แบบโหดๆได้หมดเลยนะผมก็เลยเป็นตัวที่ยังค่อนข้างดีอยู่นะในการเล่นเป็นผัด2ถ้าใครจะปั้นมานะผม อ่ะแล้วอย่างที่บอกถ้าเทียบในฐานะผัด2ตอนนี้เซตที่ดีที่สุดก็จะเป็นเซตนี้ถูกไหมแล้วในด่านนี้เนี่ยทำแต้มได้อยู่ที่ประมาณ826ล้านนะผมใน scoreboard นะที่ผมดูมา826ล้านนะผมซึ่ง826ล้านเนี่ยถามว่าเยอะมากไหมถือว่าเยอะนะ เยอะกว่าเซตเดิมเนี่ยเซตเดิมเนี่ยเซตดอกบัวทำได้อยู่ที่ประมาณ815ล้าน814ประมาณนั้นนะผมที่ก่อนที่จะมีการ ตัวใหม่มาเนี่ย มันทำแต้มได้815ก็ถามก็คือห่างกับเซตของดอกบัวมาจากเดิมมา11ล้านเนาะถือว่าห่างมาเยอะมากไหมก็ในด่านนี้ผมว่าน่าจะห่างน้อยที่สุดละ ถ้าเป็นด่านอื่นเนี่ยมันจะห่างประมาณ15ล้านบวกๆเกือบ20ล้านหรือบางด่านก็20ล้านได้เลยนะผม แต่ถ้าเป็นด่านนี้ก็จะห่างดูห่างน้อยหน่อยเพราะว่ามันมีเรื่องของระยะอะไรเงี้ยอะ ก็โดยรวมแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าแซงมาเยอะอยู่ดีนะถ้าพูดกันตามตรงก็ถือว่าแซงมาค่อนข้างจะขาดอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นตัวทลาย meta ตัวใหม่แล้วกันเนาะอย่างว่า Legendary ใหม่มามันก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะผม Legendary ใหม่มามันก็เป็นตัวแบบทลาย meta มันมาอย่างนี้เป็นอย่างนี้มานานละแต่แค่รอบนี้ผมว่าเขาค่อนข้างทลาย meta ไปสูงอยู่นะเพราะว่า ถ้าเทียบตอนดอกบัวเนี่ยดอกบัวมันนำตัวก่อนหน้านั้นอย่างผู้อัคคีมาประมาณแบบ10ประมาณ10ล้านโดยเฉลี่ยเอง 5-6 ล้านในบางด่านด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่ว่านั่นแหละมันผมว่ารอบนี้ถือว่า meta มาค่อนข้างแบบห่างกันพอสมควรก็ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยผมคิดว่าอาจจะอีกสักพักเลยมั้งที่คุกกี้ Legendary อาจจะมาใหม่เนาะเพราะว่า ส่วนใหญ่ถ้าเขาทำแบบเพดานตัวเก่ากับตัวใหม่ที่เป็น Legendary ห่างกันขนาดเนี้ย ส่วนใหญ่มันก็จะใช้เวลานานหน่อยเนาะในการที่จะมี Legendary ใหม่มาเพราะว่าเกมเขาคงไม่อยากทลาย meta กันเร็วขนาดนั้นหรอกมั้งแต่ ก็อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้อะเนาะ เราเชื่อใจอะไร dev เกมนี้ไม่ได้แล้วนะผม <laughs> ในเรื่องของการปล่อยคุกกี้ใหม่มาเนี่ยเพราะว่า Legendary มาทุก 2 เดือนเลยนะช่วงนี้นะผมถ้าอีก 2 เดือนมันจะมีตัวใหม่มาตบตัวนี้ก็ผมก็คงไม่แปลกใจเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็ด้วยความที่ผมว่าหลักๆที่มันจะเป็นปัญหาหลักก็คือ candy ที่มันมาพร้อมกับตัวใหม่เนี่ยแหละ ผมก็เลยอาจจะแบบนิดนึงนะนิดนึงนิดนึงอาจจะไม่ค่อยเชียร์ในการทำเท่าไหร่นะผมก็จะทรงเดียวกับดอกบัวเนาะอ่ะโอเคเนี่ยเห็นไหมก็รอเลือดปิ่มหลอดแล้วก็โดดยื้อไปเนาะถ้าใครไม่มั่นใจก็ทำแบบผมก็ได้นะก็คือ วิ่งเนิบๆไปเลยแล้วก็รอไอ้นี่เนาะรอเลือดใกล้หมดค่อยโดดเนาะแบบนี้เนาะอ่ะโอเค อ่ะเรามาปิดกันที่ด่านสุดท้ายกับด่านใหม่ล่าสุดที่จะบอกว่าใหม่ก็ไม่ได้เนาะกับด่านอาณาจักรล่มสลายเนาะก็เป็นด่านเก่าที่กลับมา rerun อีกครั้งหนึ่งก็ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ เอา Land 7เนาะมา inspire ใหม่เนาะก็คือรูปแบบสนามก็จะเป็นระยะทางก็จะคล้ายๆกับแล้วก็เรื่องของความเร็วในการลดเลือดก็จะเหมือนกับ Master Land ทั่วไปแต่แค่มันเอารูปแบบด่านของ Land 7มาปรับปรุงใหม่เนาะแล้วในด่านนี้เนี่ย สิ่งที่เด่นก็คือมันจะมีเรื่องของเยลลี่ตามทางเรื่อยๆพวกเยลลี่หมีอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเยอะขนาดที่จะใช้ผีหมีคุ้มไหม ผมไปลองมาแล้วก็สำรวจมาก็ผีหมีอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น ก็ใช้พวกสมบัติทำแต้มปกติไปนะ พวกเซตของสมบัติทำแต้มปกติผมว่ายังดีกว่านะถ้าเทียบกับเซตสมบัติหมีเพราะว่า หมีไม่ได้เยอะขนาดที่จะใช้ผีหมีคุ้มขนาดนั้นเนาะ โอเคแต่ถ้าเทียบเรื่องเพดานแต้มเนี่ยผมไปดูมาเนี่ยแต้มเพดานจะใกล้เคียงกับด่าน robot แต่ว่าอาจจะเยอะกว่านิดนึงประมาณสัก 4-5 ล้านอะไรประมาณนี้แล้วแต่เซตนะผม แต่ถ้าเป็นเซตนี้เนี่ยณตอนนี้สูงสุดผมที่ผมเห็นนะมันได้อยู่ที่797นะผม797เนาะซึ่ง797เนี่ยถามว่าเยอะไหมณตอนในด่านเนี่ยเพดาน797ถือว่าใกล้เคียงกับด่าน robot อย่างที่บอกแล้วก็ถ้าเทียบกับเซตอื่นเนี่ยตอนนี้กระเบที่ผมเห็นเนี่ยมันได้ประมาณ780กว่า 780 กว่าเนาะ ดังนั้นถ้าเทียบเนี่ยก็จะห่างกับเซตของกระเบนที่เป็นแบบอันดับ2เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เกือบ20 ล้านเหมือนกันเนาะสำหรับในด่านนี้เนาะดังนั้นโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่โอ้โหทำแต้มแซงขาดทุกด่านเลยเนาะกับทุกเซต คือถ้าเทียบกับเซตอันดับ2นี่ถือว่าห่างกันเยอะอยู่นะห่างกัน10 ล้านนี่ผมถือว่าห่างกันเยอะมากเลยนะ <laughs> ก็ต้องรอดูต่อไปนะนะตอนก็อย่างว่าเนาะตัวใหม่มามันก็ต้องโหดสุดอยู่แล้ว แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะโหดแบบโหดทิ้งดิ่งขนาดเนี้ยตอนแรกผมนึกว่าจะห่างกับดอกบัวอย่างมากก็10 ล้านอะไรเงี้ย <laughs> มาแบบสักพัก โอ้โหดกว่าดอกบัวแบบเกือบ20 ล้านเลยนะผมโดยเซตพื้นฐานหลายๆเซตในหลายๆด่านอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนดอกบัวมาเพราะตอนนั้นผมรู้สึกว่าดอกบัวมันนำผู้ขับขี่ไปประมาณ มันประมาณ5 ถึง 10 ล้านเองอ่ะมันไม่ได้นำผู้ขับขี่แบบขาดขนาดแบบ นี้อ่ะ คือ ในด่านในตัวใหม่เนี่ยผมว่าโอ้โหมันค่อนข้างทำเพดานมาสูงมากเลยนะ ถ้าพูดกันตามตรงถือว่าเป็นตัวที่ทำเพดานได้แบบมันทลาย meta ได้แบบโหดโหดมากเลยแหละ อ่ะก็ในเซตนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเซตอย่างที่บอกเซตที่ดีที่สุดในการเล่นของเจ้าตัวใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นเซตนี้เนาะมันสามารถเอาไปเล่นได้ทุกด่านเลยเนาะดังนั้นถ้าใครปั้นตัวใหม่มาเนี่ยแล้วแบบคิดเซตไม่ออกนะผมใช้เซตนี้นะผม <laughs> ตอนนี้นี่มันฝรั่งเรียกได้ว่ากินกับอะไรก็อร่อยนะช่วงนี้ แล้วก็มันมีเรื่องของ skin ระดับ super epic ของตัวใหม่ด้วยถูกไหมแต่ผมอะกำลังดูอยู่ว่าผมจะเอาดีไหมนะเพราะว่า อย่างว่าตอนนี้ถามว่าดาวผมพอแลกไหมมันก็พอแลกแล้วแหละแต่ว่า ไม่รู้สิผมรู้สึกเฉยๆกับ skin ใหม่ยังไงก็ไม่รู้ อาจจะแลกแหละแต่ว่าผมตอนนี้ผมรอให้ดาวมันครบพอที่จะแลก skin ทุกตัวได้ก่อนแล้วก็แลกแม่งทีเดียวไปเลยจบนะ <laughs> ผมจะได้ไปเริ่มสะสมดาวใหม่เดือนหน้าแล้วก็เปิด skin ใหม่เดือนหน้าอะไรเงี้ย เดือนนี้ก็เอาดาวแลกไปให้หมดหมดแม่งให้หมดเลยอะไรเงี้ย <laughs> ทำอย่างนั้นผมว่าน่าจะดีกว่าคือด้วยความที่ตอนนี้ผมใกล้ครบแล้วแหละผมกะจะแลก4 skin เลยนะผมดาวผมตอนนี้ใกล้300ละประมาณ280กว่านะ อ่ะ โอเคก็มันฝรั่งก็เล่นเหมือนเดิมเนาะ เรา นอกเกมไปไกลละ เรากลับเข้าเกมดีกว่านะแล้วมันฝรั่งเนี่ยอย่างที่บอกเล่นเหมือนเดิมเนาะก็คือตอนเลือดใกล้ปิ่มหลอดก็โดดใส่ skill นะผมแต่ว่าด่านนี้เนี่ยถ้าผลัดแรกเราโดดมายื้อมาไม่ดีเท่าไหร่อาจจะตายก่อนได้นะต้องระวังนะผม ในเรื่องของการโดดยื้อผลัดแรกก็ค่อนข้างมีผลอยู่นะเนี่ยมันจะมาตายแบบถ้าเราโดดไม่ดีเนี่ยเราอาจจะตายก่อนได้เก็บเราจะเก็บลูกไฟปุ๊บแล้วก็อาจจะตายได้เลยนะผมดังนั้นต้องระวังเนาะเนี่ยมันก็จะใช้ skill สุดท้ายทันนะผมโอเคจบที่790ล้านเนาะเดี๋ยวเราไปสรุปตัวใหม่กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการเล่นเจ้าแห่งทะเลลึกกันเนาะแล้วผมพูดเรื่องสกอร์แบบไปโดยคร่าวๆแล้วแหละแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูให้เห็นชัดๆกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะในด่านนี้ผมพูดผิดเนาะในด่านนี้เนี่ยมันเป็น794นะผมก็นำกระเบนมา14ล้านที่เป็นอันดับ1ก่อนหน้าส่วนดอกบัวเนี่ยนำมาเกือบ10เกือบ20ล้านนะผมประมาณ19ล้านเนาะส่วนในด่าน เมืองแห่งผู้วิเศษเนี่ยก็ห่างกับเซตดอกบัวที่เคยทำแต้มได้สูงสุด815นะผมเซตใหม่เนี่ยทำได้826เนาะก็ห่างมา11ล้านนะผม ส่วนในด่านนี้สูงสุดตอนนี้อยู่ที่797ล้านอย่างที่บอกเพดานแต้มก็จะใกล้เคียงกับด่าน robot นิดนึงเนาะก็ เซตโดยส่วนใหญ่แต้มก็จะใกล้ๆกับด่าน robot นะผมก็นำเซตของกระเบนมาอยู่ที่ประมาณ 12 ล้าน ส่วนเทียบกับเซตของดอกบัวก็ห่างตอนนี้ก็ห่างกัน 20 ล้านพอดีเป๊ะเลยนะผมดังนั้นโดยรวมเนี่ยน้องเจ้าแห่งทะเลลึกเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ทำแต้มได้ดีที่สุดนะตอนนี้โหดมาก ส่วนในการเล่นโหมดอื่นเนี่ยผมไปสำรวจมาละ ก็ในการเล่นโหมดอื่นอย่าง Breakout เนี่ยตอนนี้ก็คือมาเป็นแทนผลัดน้องนางฟ้าทะเลใน Breakout Wonder Cap เนาะเป็นผลัดสุดท้ายนะผมส่วนในเบรกแม่มดเนี่ยยังไม่มีนะผมไปดูมาแล้วนะผมดังนั้นโดยรวมเนี่ยตัวใหม่ถือว่า ถ้ามีทรัพยากรที่จะทำถือว่าดีน่าปั้นน่าทำมาก แต่ถ้าเป็นสายฟรีน่าทำไหม แบบไม่มี candy หรือ candy เวลน้อยอ่ะผมว่าไม่น่าทำเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นตัว Legendary ถูกไหมอ่ะมันใช้ทรัพยากรในการทำเยอะเพชรเนี่ยใช้ประมาณ120,000นะผมในการ up level เนาะถือว่าใช้เยอะนะ120,000เลยเนี่ยถือว่าใช้เยอะมากนะแต่ว่าเรื่องเพชรเรื่องสัตว์เลี้ยงในการ up level ผมว่ามันไม่ได้มีปัญหาหรอกปัญหามันอยู่ที่ไอตัวนี้มากกว่านะผมปัญหามันอยู่ที่ไอตัว candy ซึ่งผมเติมไปละ อันนี้ผมถือว่าเป็นปัญหาที่สุดละสำหรับ patch นี้สำหรับตัวใหม่ เพราะว่า candy เนี่ยผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามันมีผลต่อการทำแต้มเยอะมาก skill ครั้งหนึ่งมีผลต่อแต้ม skill หนึ่งครั้งอะ13 ล้าน 13 ล้านนี่เยอะมากนะผมอย่างที่บอกถ้าใช้ skill ได้สัก4รอบแต้มก็ต่าง52 ล้านใช่ไหมถ้าใช้ skill ได้สัก4รอบก็แต้มก็ต่างกัน52 ล้าน ถ้าใช้ skill ได้5รอบแต้มต่างกัน65 ล้าน ดังนั้นในการใช้ skill ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าไม่มี candy ผมบอกเลยว่าแต้มน้อยมาก ผมไปลองมาก่อนหน้านี้แบบไม่มี candy เลยนะในด่าน robot อ่ะผมทำแต้มได้ที่724 ล้านนะผมคือแต้มมันตลกมากถ้าไม่มี candy อย่างที่บอกถ้าใครมีของนู่นนี่นั่นอยากเปย์อยากทำก็ทำเพราะว่าแน่นอนตอนนี้มันคือตัวที่ทำแต้มได้ดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเกม แล้วก็สามารถผมเชื่อว่าอนาคตอ่ะมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกหลากหลาย ถ้าทำตั้งแต่ตอนนี้นะใช้ได้อย่างต่ำก็ 2 เดือนอ่ะผมให้เวลา timing ที่มันเก่งเลยนะ ผมให้อยู่ได้อีก 2 เดือน ถ้ามีทรัพยากรทำก็ทำถ้าไม่มีก็เททำกระเบนทำ lobster ดีกว่าทำปลาไหลทำ Shine Muscat อะไรก็ว่าไปทำพวก epic ที่มันดีๆ แต่ตอนนี้ผมก็ยังเชียร์กระเบนสุดอยู่นะเพราะว่า Shine Muscat หมด challenge ไปละ ดังนั้นตอนนี้ผมเลยมองว่าคุกกี้ epic ที่น่าปั้นสุดก็จะเป็นกระเบนนะครับอ่ะโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะก็คลิปต่อไปเดี๋ยวจะเป็นคลิปรีวิว lobster แล้วก็น้องเลมอนที่ buff มานะครับก็เดี๋ยวรอรับชมได้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย
แน่ๆ เพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเขาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะ